สวัสดีครับสวัสดีครับเบาเด่นนสานไตครับลูกใจสตานต่ดกันครับเม่เนียนเบ้าเดนมาแต่บ้านครับครับรถมอไซค์มากครับมากับลุงสองคนม่เนียนเบ้าเดนสิไปหาปลาไหลปลาไหล อันนาเบามาแต่กรุงเทพเบาเดนกับสิตปีหาปลาไหลมาให้นาเบากินปลาเดนสิต้มเป็ดเสจแทบวันนี้ทีมงานของเบาเดนตอนนี้อยู่หน้าเลยครับอยู่หน้าต้องเดินทางจากนี้ไปประมาณสิบกิโลครับอยานมันทำเบาเดนกับสิออกเดินทางก่อนครับครับ มื่อน,นี้บาวเดนสิผาพ,พี่น้องมาเอาปลาไหลครับมืนน่อนี้สิมาเห็ดเมนูให้พี่น้องได้กินได้ชมเออตัวบักใหญ่เลยครับวุ้ยใหญ่แห้งครับอ่อนพ่นพ่นพ่นตัวบักใหญ่เลยครับพี่พี่น้องเอ้ยพี่พีปลาไหลนี่เฮานั่น ปลาไหลธรรมชาติครับเบาเดนกับสียอาปลาไหลไปเฮ็ดเมนูต้มเป็ดให้พี่น้องได้ชมแต่ว่าต้มเป็ดของเบาเดนเนี่ยเบาเดนสีใสสไตล์อีสานไต่ทางเฮ่าครับพี่น้อง เบิงเบิงเบิงครับนี่นี่นี่ครับเบิงพี่น้องเบิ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 งพี่น้องเว้ยเต็ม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 พี่น้องเอ้ยพี่พพี่น้องเอ้ยปัดทิชชู่ปัดเอาเห็บเลยน้องมาใหญ่น้อเบดเลยน้อเบดเลยเบดเลยเบดเลยปัดเลย บ่ต้องบอกไพ่นะครบ่ต้องบอกไพ่มาต้องบอกไพ่เดี๋ยวเขาสิมีหงานเฮาเอาปาดมองมันเลยครับจกเอาง่ายๆจกเอาง่ายๆครับปาดปลาไหลปลาไหลปลาไหลมีหน้องเอ้ยปลาไหลพี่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 ไป ัวใหญ่เลยครับิพี่พี่พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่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 เออาไลตัวใหญ่เลยตัวใหญ่เเดี๋ยวเบาเดี๋ยวเสียงมาแล้ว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 ม้ว้ไลงลมาไ่หนึงนี่ลเลย่ลาล่ลาไลลาไหลลงล่ เปลื่อนบ็ดเลยเพื่อนอันลงเงินไปเอาน้ำพะย,ยัยเข่าไปกระยากแห้งอันเป่าแดงเลยในท้ายให้บังผู้เดียวบนี่มูผัวกับไปบ่ได้ลุ้งยังกับเข่าไปบ่ได้มันนี้บ้าเปาแดงสิบเ,เม็ดไม่นุ่งอันต้มเป็ดปลาไหลมันนี้บป่ให้เป่าแดงไปเตรียมอุปกรณ์ก่อนครับครับมันนี้เป่าแดงก็ได้เตรียมเครื่องปรุงไว้แล้วครับเครื่องปรุงของเป่าแดงเน,นะน,นี่ยซิมีอัน พริกครับพริกเทียมหอมแดงหอมแดงคาคาเนี่เป็นคาเหลืองครับคาเหลืองนี่หอมเพชรคาเหลืองครับนี่ก็ตะไคร้ที่ขาดบัวใดผักแห้วครับผักแห้วบานเห่าผักแห้วนี่ก็ใบกะเพราใบ ไปกับเผ่าน้าครับไปกับเผ่าน้าไปกับเผ่าน้าเด็กกต้นหอมต้นหอมครับเกลือมีเกลือมีผงนัวครับผงนัวผงนัวคือยังไงผงนัวผงนัวคือผงชูรสครับผงนัวเราเด็กกับยังมีเอฟซีอยากได้สปอนเซอร์จากเอฟซีอยู่พอได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง กระขามเปียกขามเปียกครับบะขามเปียกนะคือเก็บไว้เองครับเก็บไว้เองบ่ได้ซื้อเขาเลยเก็บไว้เองกระชัมแห้งได้บ่กระขามแห้งได้คือกันครับมระขามแห้งครับได้คื่กันกระมัน้อยก็ได้คือกันแต่กันเฮ้าใส่บะขามสดเนี่ยหน้ามันสออกไซมันเป็นตะกินครับกันใส่กระขามเปียกเนี่ยมันสีออกข้นๆแนีน่มันสีแซ่บ ทขาดบัวใดพิษปนเท่าสีลวยหนาหน่อยที่นองชาเบิงเลือกครับ<ม>เครื่องพป้งเท่าครบเ,บร,เรียบร้อยแล้วที่เด็ดของเท่าก็คือปลาไหลครับ<ม>เสียเท่าไห้มา,าวางหันครับ<ม>เสียเท่าไห้มา,าวางหันปลาไหลปลาไหลครับ<ม>เอ้ยสองโลกลัวครับสองโลกลัวมาเนียนเอ<ม>าแดน,น,นกับสีไปน็อกเกลือก่อน บอดแดนซีบอให้พี่น้องเบิ้งหนกเพราะเดี๋ยวพี่น้องซีว่ารุนแรงครับที่คาดว่้ใดเนี่ยบอดแดนซีเอาพริกไปเผาหอมแดงไปเผากระเทียมไปเผาคาคาเหลืองไปเผา,าเวันนี้สิเผาให้มันสุกก่อนบอดแดนซีมาตัมมะโขลกมาตัม บใบได้สิเอาเฮพี่น้องดิบดนครับเป็นยังว่าสูตรใบเดือนคือต้องเผาใบาเดือนเนี่ยคันเผาเปิบมันสิเกิดความหอมขึ้นความหอมหอมจากไฟเข้าไฟเตาถ่านเข้าไฟจากหอมแดงหอมจากกระเทียมสูใบเดแดนเนี่ยสุดเท่านั้นครับ บอกว่าต,ต้มเปรตนะซุดเท่านั้น,ดน,นเดี๋ยวให้มันสุกก่อนนะครับรมาพร,พริกก<น>ะใส่เท้าเรียบร้อยแล้วครับสใส่สไปตพิตำใส่ไปตำนะเทียมี๋ยวเขาเทาแล้วใส่ลงไปหอมแดงเดี๋ยวเขาตำแล้วใส่ลงไป เบาเดนเนี่ยเป็นสูตรอีสานไต่ของเฮาพี่น้องลองไปเ็ดนำเงินนะครับแซ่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 บแต่ข้านี่ยเบาเดนสิบดเขาอยู่แต่เบาเดนสิบบดต่ำเขาแบบพูดดีพูดดีการผ่านเท้าเคยนว่าเท้าแบบเพิ่มเพิ่มพูดดี เดี๋ยวบะเดนสีดำให้พี่น,อน,อน้องได้เบิ่งก่อนสิตําบ่าวเดนกะใส่เกลือจักหน่อยเป็นยังคือใส่เกลือคือว่าบ่าเดนกระใหญ่มันมันฝงใส่ครับอ่ะจังคอยจิดตามนะพี่น้องเนาะ,ะน้ำเดือดแล้วครับวับนนี้บ่าวเดนก็นสิใส่คาคานี่บ่าเวเดนเผาเลยเด้อครับคาเหลืองใส่ลงไปตะไคร้ครับใส่ลงไป ที่ขาดบ้าได้บ้าดบแดงกับส่ผิดหอมแดงกระเทียมที่ข้าตำไว้ที่ข้าโคไว้ยหยาบๆใส่ลงไป,งไปบางคนขงเขาก็ว่าคือบอัวซอก่อนแต่บ้าแดงเนี่ยให้น้ำเดือดครับ ท่านานเดือนเน,นี่ยไสยังมันก็สซีฟข้าวครับสีบูข้าวอันนี้น้ำหล่างโคกครับน้ำหล่ง <c oughs> าลงโคกไม่สะอาดด้วยครับเรียน<า>ว่าเ้า,า,าไปใส่น้ำยั้งเขาไปใส่น้ำ <c oughs> จากหม้อเ้ามอยู่ละล่าปลามาอนีเบ้าแดงกับซีมาใส่ปลาคัมเปียกครับปลาคั้มเปียก คำเปียบของเบาเดนเขาเบาเดนขับจี๊ไซประมาณพอด,ดีพอด,ดีน่ะแหละครับสักเนีย่ยแหละครับเบาเดนกับพวกอยมักสมกันได้จีใส่ลงไปเบาเดนแหละจะเอาไปไล่ใส่ครับไล่ไซเอาบอตัดบ่บอขับสูตรเบาเดนเนี่ยต่มทั้งโตครับ มทั้งโตตรงเปรตทั้งโตครับครับก็สีเป็นหน้าตาอย่างสีแหละครับปลาไหลสองกิโลกรัมลัวพี่ได้ครับสีเฮ็ดให้หน้าบ้าวมาเตงเทพยบนาบ้าวพ่นน้ำพ่นหยากแห้งมันนี่บ้าวเดินกับสีเฮ็ดให้เบิดเลยเต็มหม้อไปเลยแต่บ้าวเดินสีบวคข้นเลยครับบวคข้นเพราะว่าขันขนปุ๊บเนี่ยมันสีข้าวเบ้าวเดินสีไฮ มันเดือดบนันิพอมันเดือดซุกแล้วบบาเดงนคันสีปุ้งรสครับจะคอยตามเบิ้งครับกะทานไปแล้วให้ยี่สิบนาทีสุกแล้วครับบันิเบาเดงนคันสีใส่ผัก์พักของบเบาวแด่นมัมีหลายเลยครับต้นหอมบเบาวแด่นคันสีไส่ลงไป พักแพ่วครับพักแพวพักแพ่วบานเห่าล่ะอีสานเห่ามีหลายพักแพวครับใส่ลงไปใบกระเพราหน้าเห่าครับใบกระเพราหน้าใบกะเพราพ่นเห่ารสเด็กเพชรนัว ไม่เท่ากันใส่ลงไปใส่งไปไปให้เทากันใส่พวงนัวจังน้อยครับพวงนัวใส่พวงนัวจังน้อยเบาเดนสูตรเบาเดนซีโใส่หล,ลายครับเพราะว่าคันใส่ปุ๊บเนี่ยบางคนก็่าใส่หลายเสียบลายโบแมนครับสูตรเบาเดนเนี่ยใส่พอดีครับ ันใส่ไลยมันกับซีเรียนเอลนดงใส่ลงไป,งไปบ่าวแดงก็มีหนากลาแดกหนาปลาแดกของบ่าวแดงน,นั่นบ่าวแดงมักปลาแดกลีสานตายบาวแดงกับซีบอใส่รด์ด้วยครับหนาปลาแดกใส่สองซอสเพื่อความนัวครับ ู้ยาเกินกับบัวแด้ใสเกลือได้ครับเพราะว่าเพราะว่าบ้าเดนนั่นตำเครื่องเนี่ยบ้าเดนใสเกลือไปแล้วอย่างนเข้มบัวดงกับสีไม่ชิมเบืองครับชิมหนามเบิองโอ้ยหอนครับพี่นุอง แซ่บแซ่บครับนัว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 ครับสุกเรียบร้อยแล้วครับนี่นาบาของเบาเดนเนี่ยมาแล้วครับเมื่อนี้เอฟซีบางคนว่าให้เบาเดนกินสมเปรกปลาไหลใหย่ใแม่กินคำใหญ่ๆนี่เบาเดนก็จัดให้เอฟซีแล้ว วันนี้ลุงบุยูครับอันไปหาปลาไหลน้ำกันเนี่ยละ่ะลุงเราบุยูเราติดทุระแต่เบ้าเดนกะตักไหวให้เ,าเราแล้วครับวันนี้เบ้าเดนกะสีกินให้พี่น้องได้บึง่งบันีอนหน้าบ้าวล้มาจึงไป็รุงเทเราว่าอยากแง่ปลาไหลอ่ะ กินให้พี่น้องด้เบิ่อนี้ครับเราอาเอาคำใหญ่เลยครับพี่น้องยิกินนออยนออยูมกินอยิ้กินนออีนออโอ้โตกเลใหญ่เลยครับเฮ้ยหอเลยครับ อืมมมอ้ยเยกระนันะนับกาบได้น้บบเสียบบได้โอ้ยเสีบเสีพี่น้องเอฟซีแเปนยากับน้ำเบาเดนกับมามามาครับมาได้แล้พี่น้องเอซพี่น้องเอฟซีหนึ่ง อยากให้เบาเด่นจัดเมนูให้เบาเด่นจะจัดให้จัดให้แบบเต็มๆเลยครับปลาไหลสองกิโลขัวเบาเดนต้มเบิร์ดกินให้จุใจเลยมือนิดบางเอฟซีว่าเบาเด่นคือมีเวลาไม่เห็นกินมืนหนีวันเสาร์ครับวันเสาร์วันที่หาเบาเด่นเลิกงานเบาเด่นก็เลยไม่เห็นกิให้พี่น้องดยใบวัง เจ็บบเ้านนะบ้างเจ็บหลายเจ็บหลายเจ็บหลายบ้าเด่นอย่างพี่น้องหิวบ้าเด่นกับเสียฝากคลิปนี้ให้พี่น้องได้บ่งได้ชมสูตรเบ้าเด่น สูตรจมเป็ดปลาไหลของเบาเดนเนี่ยสุดแสบมือนี่แรงนี่เบ้าเดนค่ะเพราะฝากเอฟซีฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เบ้าเดนนัำนแน่ดี๋จะลืงก็กระดิ่งเะครับเพื่อจะได้เบ่งคลิปต่อไปเรื่อยๆมือนี่เบ้าเดน จะสิขอลาพี่น้องพี่กรสวัสดีครับ